สวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้พาเพื่อนมาด้วย แล้วก็ใครไม่รู้นะคะ ส่งพัสดุมา ชื่อน้องน้องหรือพี่ก็ไม่รู้ <laughs> ส่งมาเนี่ยก่อนสิริ ส่งแบบลงทะเบียนมานะคะ จะมาแกะพร้อมเพื่อนเนี่ย ค่าส่งยี่สิบแปดบาท แกะกันแอบ
รอฉบับนะคะ
แอบตัดข้างหลังมาแล้ว <laughs> เห็นว่าเป็นฟองน้ำสีฟ้าๆนะคะ
และก็มีโน้ตด้วยใช่ไหมคะ
ตัดไง อันนี้เดี๋ยวเราจะเก็บไว้เป็นที่ระลึก <laughs>
ทำไมไม่ตัดตรงนี้ไปเลย
แบบนี้แหละ เดี๋ยวเอาไปแปะบนฝาผนังห้อง
เชิญค่ะ
<laughs> เดี๋ยวขออนุญาตไปตัดกันค่ะ ก็นี่นะคะพอตัดออกมาแล้วน้องรู้สึกว่าน้องจะใช้เป็นกล่องเดิมนะ แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดูของข้างในกัน เป็นคนแรกหรือเปล่า คนแรกเลยเนี่ย จะมาดูอัน
เป็นคนแรกที่ส่งมาให้พอ
หรือว่าเขาส่งมาสั่งสกุชชี่หรือเปล่า ไม่รู้ แต่ว่าแอบเห็นอยู่ เดี๋ยวนะ
จ๊ะเอ๊ะยังไม่เห็นละแล้วแล้วแล้วอุ้ยอุ้ยแกมีไอ้นี่ด้วยอ่ะ
น่ารัก <laughs>
อุ้ยมันคืออะไรน่ารักอ่ะโอ้ยมอง้ไม่เห็น
โอ มีโน้ตด้วย
อุ้ยขอดีได้โว้เยอะมากค่ะ
น่ารัก อีโอ
อู้
้
แม่เจ้า
น่ารักจังเลย ใครอ่ะ
เออมันเยอะเกินไหมอ่ะโอ
โอ้้
ให้แกรีวิวไปคนเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวให้เพื่อนรีวิวบ้างนะคะ อย่างแรกเลย มันคืออะไรเลย
ขอดูหน่อย
น่าจะเป็นของเล่นอะไรสักอย่างค่ะ น้องส่งมา
ตัวประกอบอ้าว
เป็นนกแก้วอ่ะ คืออะไรเนี่ย ดูก่อน อ๋อ มันเป็นคล้ายๆแบบของวิทยาศาสตร์อะไรแบบนี้นะคะ
แล้วก็มีสกุชี่ด้วยค่ะ เป็นมีแท็กด้วยแรงไหมอ่ะขอดูหน่อยนะ
ใช่ปะ ใช่สกุชชี่เหรอ
ไม่รู้จะไม่รู้ว่าจะแต่ว่ามันมีแท็กด้วยอ่ะ
มันเป็น ยางๆนะ
ไม่สโลนะคะ
อ่า
เฮ้ย
อุ๊ย มันคือสกุชชี่เหรอ
เฮ้ย
<laughs> น่ารักจังเลย อันนี้คืออะไรเห็ด
เหมือนตัวอะไรสักอย่างมีแท็กนะคะ
มันเป็นเห็ดนะคะ อันนี้
มีแท็กด้วย
แป๊บหนึ่งนะ
เหมือนนะ
ค่ะ มารีวิวต่อเลยนะคะ น้องส่งมาอีกสัก เอ้ย ไม่ใช่น้องสิ เมื่อกี้พลอยแอบอ่านเออ
พี่ค่ะ
เป็นแอบอ่านโน้ตมาแล้ว เป็นสรุปว่าเป็นพี่นะคะ พี่น่ารักจังเลย อยากเห็น <laughs> ใครส่งมา อยากรู้จัง เป็นหมีแพนด้า
แล้วแกให้ที่อยู่ขอไปด้วยไหม
พลอยไม่รู้นะว่าเขารู้ที่อยู่พลอยได้ไงอ่ะ พลอยไม่รู้ว่าพลอยพลอยคุยไลน์คนกับคนเยอะมากค่ะ
ต่อไปเป็นสบู่นะคะ ถูตัวเขาเขียนไว้นะคะ
สบู่
เป็นสีส้มกับสีเขียว เอ้ย สีเหลือง
สบู่อ๋อ
เป็นสบู่สมุนไพรใช่ไหม
พอดีเลยอ่ะ พอกำลังเป็นเซลล์อยู่มันเป็นสบู่
เยอะมากเลยนะเนี่ยอึ้งเลย
แล้วก็สลาม แล้วก็มีอะไร อ๋อ ลูกปัด ลูกปัดเดี๋ยวพลอยจะไว้ร้อยกำไลนะคะ พอดีพลอยมีได้อยู่เดี๋ยว สลาม สลาม อยากลองเล่นจังเลย
เขาบอกว่าถ้าสลามเหลวให้ ใช้น้ำยาอันนี้เป็นน้ำยาแก้แก้สลามเหลวหรือเปล่า
ให้
น่าจะเป็นน้ำยาทำสลามนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวลองทำกันไหม
โอ้ยหอม หอม
เฮ้ยหอม
หอม
ติดมือไหมอ่ะ
ไม่ติดนะ รู้สึกไม่ติดนะ เออ ไม่ติด ไม่ติดนะคะ
อุ้ยอุ้ยนุ่มด้วย อุ้ยอุ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวเอาไว้ก่อน เดี๋ยวพอจะเอาไปใส่กระปุกแล้วก็เก็บเป็นคอลเลกชันนะคะ
แล้วก็จะมีอะไรอีกเนี่ย <laughs> คือมันเป็น
แต่ส่วนตัวพลอยชอบอันเนี้ย <laughs> มัน
มีฟองน้ำด้วยดูดิ
เดี๋ยวพลอยจะเอาไว้ทำสกุชชี่
เขาบอกว่าเอาไว้ทำสกุชชี่นะคะ
เดี๋ยวขอ อ่านโน้ตสักนิดหนึ่งนะคะ อะไรดีจ้า
ปั๊มปั๊ม
พี่ชอบ คลิปน้องมากๆเลย สั่งของ เอ้ย ส่ง <laughs> ส่ง สั่ง ส่งของเล็กๆน้อยๆมาให้ ถ้าสลามเหลวหรือติดมือขออภัยนะ ส่วนฟองน้ำไว้สำหรับทำสกุชชี่ สีมันเก่าหน่อย เพราะพี่เก็บไว้ในตู้ไม่ได้ใช้จ้ะ หวังว่าคงจะชอบนะคะ
ชอบมากเลยค่ะ
สลามและน้ำยาไม่มีอ๋อ
ตอบแทนโฟกัส
ไม่มีสารอันตรายด้วยนะคะ น่ารักจังเลย เป็นโน้ตพอจะเก็บไว้นะคะ
ดูดิ เป็นอะไรนะ โคเช
สักครู่นะคะ ค่ะ ก็นะคะ เดี๋ยว พลอยก็เดี๋ยวขอลาไปพร้อมกับเพื่อนนะคะ พร้อมกับไอ้เจ้าเนี่ย มันคือสกุชชี่ใช่ไหม
น่ารักมาก มันมีแท็กด้วยนะคะ มันเป็นตัว
เนี่ย
ที่มันอยู่ในโทรศัพท์ของยี่ห้อ
ถ้ามันเป็นสกุชชี่นี่ถือว่าแรมากอะ <laughs> นะ โอเค เดี๋ยวพลอยขอลาไปพร้อมกับเพื่อนแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณมากๆเลยนะคะพลอยชอบของทั้งหมดแล้วก็เยอะมากๆเลยนะคะ ส่วนนี้พลอยก็ขอ โอ๊ยสลัดติดมือ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ <laughs> พลอยขอลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ